ค่ะจบลงไปแล้วนะคะกับศิลปินองค์อาเจ้าใหญ่ขอเสียงปรบมือให้ศิลปินดังของเราด้วยค่ะ และต่อเนื่องกันเลยนะคะกับการแสดงในชุดต่อไปนะคะเป็นการแสดงลูกทุ่งหมอลำนะคะซึ่งลูกทุ่งหมอลำนั้นก็เป็นการแสดงร่ายกรนะคะโดยใช้ภาษาลาวหรือภาษาอีสานในการร่ายกรค่ะซึ่งในวันนี้เราก็เชิญศิลปินนะคะชื่อดังอีกเช่นกันนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพิมพ์ใจ เพชรพลาญชัยค่ะ
ค่ะก็ขอกราบสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้นะคะมาพบหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นการประชาสัมพันธ์เชื่อม ระหว่าง ไทยลาวกัมพูชาค่ะ ก็หันเข้ามาเว้ากันเป็นภาษาอีสานบ้านเฮากันและกันเนาะนะคะวังหันกับฟังจากกัมพูชาไปแล้วนะคะมาฟังจากพิมพ์ใจบานนี่พี่น้องนะคะแดนเซอร์พิมพ์ใจบ่มีนะคะก็ขอแรงเชียร์จากท่านผู้มีเกียรตินี่แหละค่ะ เมื่อนี้นะคะ ดนตรีก็ขอแรงจากอาจารย์นักดนตรีของเข้ามาพอกันใหม่ๆล่ำแบบสดๆกันเลยนะคะอาลงศูนย์อีเมเนอร์ค่ะฟังพิมพ์ใจวอนแฟนกันเลยกันค่ะ ลาแฟนจะจะมาหรือไม่หรือเจ้าลืมพิมพ์ใจวัดเจ้าได้น้องไม้ เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว ละขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใจขอบอกเคยเขื่อน ละเคยแต่ละใจ คิดถึงหน้าบอกเป็นกาเรือมา ละบางเวทีจนน้ำตาไหลเรียนอดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าเค มาเคมา ละเมื่อไรฟ้าเคมคึมพี่มาคนละเบิ่งน้อจดหมายโอ้โห ดูแต่พวงมาลัยเป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยาม กุมเป็นคู่ใจโอ้ เมื่อยามโอ้ กุม ขอบคุณเถิดนาแฟนๆที่ยังหน้าแน่น เป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติมรักกันเปลี่ยนเปลี่ยนยังไม่ลืมตะกรามจากไปก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยอง ป่าดองอีสานแดนพลายไม่เคยแลงน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยในคุณค่าหนูไม่เคยแค่เชื่อม อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือน กี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิมอ้าว เออ โอ้ยได้ใช้ยังเป็นเพื่อนยังคอยแต่หาสาพิมพ์พอได้ยิ้มเป็ดใจกำลังใจกอบขึ้นเนื้อไทยส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจแม่นลำเพิ่นบอกเกิดเกิดแรงใจปีกันให้ชาดองพ้องใครให้เกียรติว่าพวงมาลัยที่ใครให้พิมพ์เบิ่งถึงว่าเกินกาสิ่งกันนึงเจ้าทุกคน จอคอนจอนจอนเกิดไปก็ราคาต้นเลือนทองลอยละลองเหมือนนกเที่ยวท้องบินจร อยู่จะคนผิดบางนกไม่มีร่างไม่แน่ไม่ดู ตื่นเช้าก็ต้องจากคอนกับนี้แกนอนไหนเอ่ยคืนนี้ก็สุขกว่านอนชายคาพักผ่อนก่อนนะพี่เอ่ยตะวันจับฟ้าตีทองจะคนข้าวของจากสันมันเคยสุขได้พรใดขอแฟนจงได้อยู่กินสบายอย่าจนละจนเหมือนหนูเลยอย่าจนละจนเหมือนหนูเลยเสียงเสียงหนูไก่แค่สุขีทั่วกันสุขสันต์พร้อมทรอมกันเหลือเพียงสุขสันต์พร้อมทรอมกันเอิบอิ่มฟ้านขพิมพ์ใหญ่น้อยสบายบางอย่างอ่ะขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุขเลิกเลิกสื่นบัดยามีกุมสื่นบัดยามีกุม อ้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนๆที่ให้การท่านผู้มีเกียรตินะคะอุตส่าห์ให้รางวัลและก็เสียงตบมือของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเหตุให้ศิลปินทุกท่านนะคะภาคภูมิดีใจหลายอ่ะมาฟังเป็นลำเพลินต่อกันแล้วกันชี้เก่ากอาจารย์ลงศูนย์ค่ะมาฟังสาวติ๋มยิ้มบ่หวานจำได้บ่คะจำได้ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ พอ แต่เลี้ยวเห็น หน้า อย่าทำตามา สา ละคันสนใจให้รักยิ้มติมลายาสุเวน และยิ้มเบาหวานอย่าเบาเพื่อนเดี๋ยวติมเหมือนข้ารอมา ละอายอย่าชมสาวติม แล้วอิ่มพอโอ้ย ยำเห็นละอา เยมา อ้าว โอ้ยได้ใช้เลี้ยวแค่หน้าขามาเป็นแวนเลี้ยวแค่หน้าขามาเป็นแวนหรือเป็นแฟนเพื่อนบ่หรือสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดหน่อยยามจับบ่ได้เป็นคนงามซ้ำเสาชาวบ้านวันเอ้ยวันไอ้อย่าว่าละคำห่างขันเสียวกันว่าใครไปจากมองอื่นจะได้ใจไอติมว่าใครตื่นสดไปสละแวงเหมือนเซนสาวเป็นอาสาแตนยิ้มหวานสาวเป็นอาสาแตนยิ้มหวานบอกกันแล้ววิจารสาวบ้านนั่นเลยพี่จะให้จะมาตีทะเลพี่จะให้จะมาตีทะเลจะมาเจ้าเจ๊บ่เคยยิ้มอยู่อยู่กันคุณคะคุณคะคุณคะ คุณอย่าละนาร้านมือบอสงสัยแล้วใครมาก่อนจะกลับไปนอนละกอดหมอนบุญว่าจะกลับไปนอนละกอดหมอนบุญว่าสงสัยไอ้พี่กะลาไผ่ยิ้มก่อนสงสัยไอ้พี่กะลาไผ่ยิ้มก่อนโอ้มานอนคิดเป็นเห็นหน้าวาติขอแต่ยิ้มถูกเมื่อยามเกิดปอจะเป็นละมายองยกคนคือน้องเห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไทยเห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไทยทั้งสนอกสาวในต้องแต่ไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสีมาก็ให้ยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าสีมาก็ให้ยิ้มง่ายน้องบ่ไกลดอกยิ้มแพงไว้ผู้เดียวพี่เกี่ยวมากะลาหน้าของติ๊บจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกดู เด็กน้อยนั่นแหละจะค่อยติดบ่วงเด็กน้อยนั่นแหละจะค่อยติดบ่วงถือว่าละช้ำสองเปลือเป็นบ่วงมัดใจ ติมยากจะกิมให้ใครอย่าได้มาข้ามปรามติมเลยคุณว่ามาคุ้มมาครั้งยึดเคยจะเด็ดไปเตยไปลงเอ่ยกัญชามาแกนอเอาของฝากต่อมาแกนอเอาของฝากต่อนอบ่ขอรับไปถึงให้บ่ พวกเขากราบลงสาบานก็ดังสงสารสาบานเจ้าพ่อพี่ปะหารู้ว่าสะพอและพี่งาคอหลอกลาเทวา ไปจ้างใครไปละสักที พูดผีบอกกล่าวเทวา อย่างกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาแค่ฟ้าผ่าลงโตว่าเพียงนั้นยาแค่ฟ้าลงทะลาตายย้อนฟ้าฟ้าจะได้ใช้เอตายน้ำหน้าตรงกวางยางสิได้เค็ดกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีนขั้นว่ามีสาติเสกสิมาของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนก็ยังได้ อ้าว อะยาวต่อจัน เดินเดินมาเดินเดินมาเวลาเลิกการกลับบ้านได้ละผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารข้าวเหนียวส้มตา ไม่นึกแก่และแฟนคอยไม่นึกแก่และแฟนคอยพอทหารตำน้อยมานั่งฟังลามแท็กซี่แท็กซี่แฟนชา แฟนชาแท็กซี่คนมาหายออกรถหาเงินเร่ไป ออกรถหาเงินเร่ไปเหตุไฉนมานอกใจของเมียกินเบียร์ละภาษามาเที่ยวกินเบียร์ละภาษามาเที่ยวออกรถให้กี่เที่ยวคนเอินบ่มีขับแท็กซี่บ่เอาทันเอางั้นคนเดือดสาสาสารับเอาไปที่เลี้ยวหลังนะพาแม่ไปทั่วเขนนี่ตัวบ่ได้เอาขนาดรถฟรีเมียแท็กซี่คนไม่เก๋แฟกระเป๋าแปะทางแฟนแปลฟรีคนบีเดี๋ยวเข็นนะตำตาไม่ทางอีหนูนั่งข้างข้างได้สลาจ้างเธอได้เมียบ่ได้รับทรัพย์จับเงินไปค้าเพื่อนไฟแดงออกแข่งกินมาหาเงินได้บ่พอจิตพอใจเมียไปขายดอกไม้พอได้ข้าวสารข้าบ้านก็จะไม่ขายวันนี้ข้าบ้านก็จะไม่ขายวันนี้แท็กซี่แท็กซี่รู้ไหม ขาต้นเมียทนอยู่ไปสักสารบ้านให้เมียไม่มีกิน นั่งกับไปละเท้าแถวนั่งกับไปละเท้าแถวไต่แล้วแท็กซี่คนเก่าสั่งละเฮามาจินละจอกสั่งละเฮามาจินละจอกรถไม่ยอมออกบอกไม่มีเงินเพลอแต่มองอีหนูคอเจ้าชู้จะไม่รู้เลือกนะ ลูกสองเมียหนึ่งแต่งมาอย่างพูดว่าบ่ว่าบ่มีลูกเมียเสียใจน้องมองเห็นหน้านายเสียใจน้องมองเห็นหน้านายเอารถจอดอูไว้บ่มีใดขนามันลูกพี่นั้นขายแต่หนังสือพิมพ์เต็มสติมอดทนถูกจนน้ำอายขายของใดมาไล่ใครแน่พ่อได้กินได้แก่กันข้างกาไฟหาบ่ไรใส่กิ้วคิ้วซอยจิตต่อไปละของตัวสัมพ่อเพียงนั้นวันวันตาหาเงินจนคำค้าประจำบ่เอิญเงินก็บอกหา เดินคันเดินมาอ่ะ เดินคันเดินมาในเวลาเลิกการกลับบ้านได้ละผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารก็เดี๋ยวส้มตามไม่นึกแก่และแฟนคอยไม่นึกแก่และแฟนคอยภาษาสำน้อยมานั่งฟังลาม ดูดูสิจะอยู่หรือนี้จะให้พูดพร่ำขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำแอบมาแต่รักภาษาน้อยสำราญข้าบ้านยังไม่ใครข้าไฟก็ยังนะพี่น้องเห็นทีอยู่ด้วยไม่นานขอลาไปอยู่อีสานขอลาไปอยู่อีสานก็ไปทำงานทำไรไทยนาลาเด้ออายใบมาเฮลาก่อนลาเด้ออายใบมาเฮลาก่อนอยู่เป็นคนเดือดร้อนตายในอีหลีซุปแดกสีน้อยใหญ่ไผวันใจคือแฟนจัดบักหวงมาละทางบ้านบักหวงมาละทางบ้าน อ้าว ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะโอ้โหอาจารย์นักดนตรีห้องก็พอกันนะคะ <laughs> ก็คักกว่าดีอยู่นะคะเอามาฟังเป็นล่ำเดินก่อนแบบขอนแก่นกันแล้วกันนะคะพิมพ์ใจเองก็ตอนนี้นะคะนักร้องหมอลำเอามาลองมาล่ำกันหลายหลายค่ะแฟนๆหรือว่าท่านผู้มีเกียรติบางท่านก็อาจจะเคยได้ยินกันนะคะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะมาลำอ่า เป็นเดินก่อนขอนแก่นค่ะขอเป็น G minor ค่ะอาจารย์นะคะ จังหวัดสามชาค่ะสายตาพิฆาตจำได้ปะคะจำได้ขอเสียงหน่อยเชีย โอ้ยนะคะ อ่ะมาฟัง สายตาพิฆาตกันเลยกันค่ะ อันนี้ เคยประสานตาอายคืนเดือนหงายฝ่ากระจาง ตาของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันปวนปั่นในอุรา ถึงแม่นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้า คืนนี้ข้าเฮามองกันเป็นสะบาน บอกหู สุวง จากรักหลอกหรือลูกวังนำมาเทิงอยู่สู่มือ คือตาอายส่องบ่บาง โอ้ย ยลา ตามองตาพระอุระไว้วัน ตามองกันทำให้ฉันละเมอ จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วเออว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันผวาเมื่อสบตาฉันจนงง เหมือนดังตานั้นมีความประสงค์บอกเกตจำนองว่าตานั้นคงไม่ปิดบัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจัง มองที่ไรเหมือนดังโดนจังงา เหมือนโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาแบบปริศนาไม่รู้ว่า สบตากันมันต้องมีความหมายรักแค่รักคายให้กูหัวใจฟานเฟือน ตามองตาพาอุราวานชื่น ใครจะฝืนถูกรักขึ้นปีเดือน ยิ่งนั้นวันรักก็ยังมาเตือนนับวันนับเดือนรักเลยเลื่อนเข้ามารอกว่าตาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจ สบตากันเหมือนน้ำมันมาลาดไฟ มันร้อนรนแทบจะทนไม่ไหว สบตาที่ไรหัวใจวุ่นวายหมายมาขาหรือมาขากันแน่ หมายมาขาหรือมาขากันแน่พ่อมองเห็นแก่นแท้ในเล่เหลี่ยมตา จันจำฟ้ายังมีเมฆมาบังประสายังตาคนสิบ่มีแนวเปื้อน เลือนล่างได้เอาใจออกข้างปล่อยให้ตาน้องข้างบ่มาจ้องลำแยง เห็นชัดแจ้งว่าอายบ่จริงใจไปหามองสาวใดบ่อะไรตาหอง ให้มองจ้องกันทุกมือ แทบไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเมิน เขามองผ่านทำให้เราไว้เกินก็ไม่ประเชิญสายตาจริงใจ เพิ่งรู้ดีว่าตาพี่พิฆาต มองแล้วบางอาจเป็นเพชรฆาตรำบาย น้ำตาร่วงจากดวงตาหยดไหล ทำไมทำไมจึงฆ่าใจด้วยตา อยากเอาเข็มทิ่มตาให้บอดจะได้ไม่สอดส่องเหมือนเป็นมา หมอสนิทจะไม่คิดมุสา เอาเข็มเย็บตาให้ติดกันทันใด ใจเตดานตาพิการสองหน่วย ใจเตดานตาพิการสองหน่วยเหลียวไปใส่อีกด้วยบ่เข็นมือคำแรม เอาไข่แชมตาพิฆาตทั้งสองบอกให้มองสาวไทยจังที่สมใจนอ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ ผ่านไปเป็นลำเดินก่อนขอนแก่นค่ะบัดนี้มาฟัง ชุดใหม่ของพิมพ์ใจกันและกันค่ะมาฟังเป็นสะใภ้อนาถานะคะ เออสถานะ หมอลำก่อนค่ะ อ่าขอสถานะหมอลำค่ะดนตรีค่ะ อีกเพลงเดียวกับพ่อแหละค่ะ แม่ไอ้รับบ่ได้ ลูกสะใภ้เต้นกีฬารำเจียน ศักดิ์ศรีต้อยต่ำจำดินเพิ่นตัดสิน บ่มีค่าปอง แห่งคิดแห่งเหงา อุกอังเอาหัวใจเด้นอ สายปานหักขาดก็รอมีแต่ความท้อกับชีวิตรายวัน เมื่อได้ซอกเข้าข้างสัตว์ท่าจ้างไรได้พอมี ได้ยืนอยู่บนเวทีลำไส้ดนตรีส่งเสียงขับขาง บางวันกล้ำกลืนเห็นขาหน้าอื่นเพิ่นขี่รถผ่าน ความรู้สึกอยากเย็นสถานน้ำตาไหลผ่านหาดซอกหัวใจ สถานะหมอลำมันก็พอสำนี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวทีพาตีนแต่เคิบไปยืมเกิบหมูสาย ใต้ห่านคือมองอาศัย หลบมุมพักใจก่อนไปยิ้มส่งแฟน หาก็ขาดสะบัน หน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยากจรสิแลน เมื่อใดหัวใจอกอังแค้นจำกลอนบ่แม่นก็ต้องขออภัย สถานะหมอลำมันก็พอสำนี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนนางสาวไทย เข้าหลังเวทีพาตีนแต่เคิบไปยืมเกิบหมูสาย ใต้ห่านคือมองอาศัย หลบมุมพักใจก่อนไปยิ้มส่งแฟน หาก็ขาดสะบัน หน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งพาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตีพออยากจรสิ้นแลน เมื่อใดหัวใจอกอังแค้นจำกลอนบ่แม่นก็ต้องขออภัย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ก็คงสิเอาไว้แค่นี้กันแล้วกันนะคะ เพราะว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่รอที่แสดงต่อไปค่ะ ค่ะ ค่ะ และพิมพ์ใจเองก็ขออวยพรให้ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค่ะ พิมพ์ใจก็คงสิเอาไว้แค่นี้กันแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
พิมพ์ใจเพชรพลาญชัย ค่ะ และต่อเนื่องกับความสนุกสนานนะคะ จากวงโปงลางบัวอุบลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ
ผมผมไปไปเลยไปไป ภาพครับ หนึ่งสองสามครับ อีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ
ไปไปบ่อยอยู่ ไปรำกับเชียงสวรรค์สองครั้งสองครั้งสามครั้งนี่แหละ
ตอนนี้ก็ยังมีติดต่อมาอยู่
ติดต่อมาอยู่
ยังบ่ทัน
ติดต่อไอ้อะไรไอ้
มันบ่ทันได้ทีคันได้ทีมันสิลงก่อนอยู่ยาเนี้ย ตบมือให้เจ้าเจ้าขอบใจขอบใจ
หลายครับ ขอบคุณหลาย เดี๋ยวพาอันนี้งานเดี๋ยวติดต่อไปครับผมพอดีเดี๋ยว